ผมทนายครับปิดท้ายกันกับเรื่องของกฎหมายดีกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกว่าเราเห็นข่าวของหน่วยงานภาครัฐกวาดล้าง
ครับ
อาชญากรรมกันเยอะเลยนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่เดินหน้ากันเยอะก็คือพนันออนไลน์
ครับ
วันก่อนเห็นมีจับกันไปที่เขาบอกว่าเป็นดาราด้วยนะ
ครับ
ครับผมตรงนี้ก็เลยอยากจะมายืนยันถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดเราไปทำธุรกิจเกี่ยวกับพนันออนไลน์แบบนี้ครับทนายครับ
ครับ ก็คือ ทั้งเจ้าของเว็บไซต์นะฮะเอาแบบกระชับ
อืม
นะครับทั้ง
ครับ
เจ้าของเว็บไซต์ผู้บริหารจัดการเว็บไซต์หรือผู้ดูแลระบบหรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นแอดมินเนี่ยนะครับ ผู้ทำการตลาดเพื่อโปรโมชั่นเว็บไซต์เจ้าของบัญชีธนาคารที่ยินยอมรู้เห็นเป็นใจให้เปิดบัญชีนะครับพวกนี้เนี่ยมีความผิดตามกฎหมาย
ครับ
นะครับซึ่งก็อัตราโทษสูงสุดไม่เกินโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากกระทำความผิดหลายครั้งหลายกรรมเนี่ยอาจถูกดำเนินคดีในลักษณะของต่างกรรมต่างวาระกัน
อืมครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับ การจัดให้มีการเล่นการพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะ ยังเป็นหนึ่งในมูลฐานความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนได้ ว่าผู้กระทำความผิดมีการโอนนะครับ1นะครับโอนรับโอนหรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดหรือปกปิดที่มาของทรัพย์สินนั้นหรือกระทำการใดๆเพื่อปกปิดการจำหน่ายจ่ายโอน การได้สิทธิ์ใดๆของทรัพย์สินที่เกี่ยวกับ การกระทำความผิดนะหรือได้มาหรือครอบครองทรัพย์สินโดยรู้ว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดผู้กระทำความผิดจะต้องถูกดำเนินคดีอันนี้โทษ1 ถึง 10 ปี
อืมครับผม
ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท
อืมครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็อาจจะถูกยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดด้วยนะครับนั่นคือข้อกฎหมายที่เอามานำเสนอ ท่านผู้ฟังไว้ในวันนี้ถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ขอรับคำปรึกษาด้านกฎหมายและบริการ ด้านงานยุติธรรมต่างๆโดยสายด่วนนะฮะเลข14ตัวครับกด77ได้ฟรีตลอด24 ชั่วโมงนะครับ
อืม ครับผมก็คือต้องบอกว่า ในส่วนของการจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีโทษประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปเกี่ยวเรื่องของการฟอกเงิน
ฟอกเงินนะครับ
จะเห็นว่ากฎหมายฟอกเงินหนักกว่า
หนักกว่าครับ
ครับ
มีระวางโทษขั้นต่ำคือ1ปี
ครับ
นะ1 ถึง 10 ปี
ครับ
นะครับแล้วแต่ว่าศาลจะวางขนาดไหนพฤติการการกระทำความผิดแล้วก็โทษปรับก็ไม่เกิน 200,000 บาท
ครับผมเพราะฉะนั้นเลิกดีกว่า
นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นใครกำลังคิดอยู่นะครับคิดดีๆนะเลิกดีกว่าเดี๋ยวนี้เขาจับกันเข้มข้น
ครับ ครับ
เลยทีเดียวนะครับผม